สวัสดีชาว Mir 4 ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันเช่นเคยแหม่ทำไมผมคิดถึงทุกคนจังเลย กลับมาแล้วนะ แล้วก็มีหลายคนเนี่ยไปบ่นใต้คลิปผมว่าเมื่อไหร่ จะกลับมาทำคลิป Mir 4 สักทีมาแล้วต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ไปทำรีวิวคลิปอีกเกมหนึ่งซึ่งอันนั้นได้ค่าจ้างก็เลยต้องไป เอาตังก่อน นะ <laughs> ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยค่อยว่ากันแล้วประจวบเหมาะกับช่วงนี้พอดี patch อัปเดต Mir 4 เข้ามาแล้วก็เป็นระบบใหม่ ที่คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะตื่นเต้นพอสมควรแม้แต่ผมเนี่ยก็ยังตื่นเต้นเลยเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตเรื่องแรกกันดีกว่าเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมโดยทั่วๆไป ก็คือเช็คอิน7วัน มันมีของอะไรบ้างต้องบอกเลยว่ามันก็น่าจะเป็นของที่ ดีพอสมควร อันที่ดีมากๆเลยก็คือปิ่นปักผม ตัวเนี้ยผมเพิ่งจะทำบวก3ได้เมื่อวันก่อน และถ้าคุณมีเจ้าของพวกนี้นะครบ5ชิ้นเมื่อไหร่ผมว่าคุณแบบเป็นผู้เล่นที่ ต้องเทพมากแน่ๆยิ่งถ้าคุณสามารถเปิดจุดได้จนถึงบวก6ทุกชิ้นเนี่ย เดี๋ยวแพทต่อๆไปมันก็น่าจะมีชิ้นที่4ชิ้นที่5ตามมาเรื่อยๆมันบวก status โคตรเยอะนะ ถามว่ามันดีไหมไอ้ระบบที่เข้ามาเรื่อยๆเนี่ยมันดี แต่มันก็จะทำให้เราเนี่ยทิ้งห่างจากผู้เล่นที่แบบเขามีทุนทรัพย์ เยอะอ่ะเขาก็สามารถที่จะทำบวก9บวก12อะไรของเขาได้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะที่ผมอยากให้มันมีตลอดไปเลยก็คือเรื่องเช็คอิน28วันแบบนี้มันควรจะมีมาได้ตั้งนานแล้ว คือการ login ต่อเนื่องนี่แหละถ้าคุณ login มาจนครบ7วันคุณก็จะได้ของรางวัล login ต่อเนื่องคือแทบทุกเกมเนี่ย มันจะมีแบบเนี้ย แต่ว่าเกม Mir 4 เพิ่งจะมาทำผมไม่รู้ว่าหลังจาก ครบ28วันแล้วเนี่ย มันจะเอาออกหรือเปล่า แต่ไม่อยากให้เอาออกเลยอัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ ร้านแลกเปลี่ยนไอศกรีมสุมาซอน ตัวนี้น่าจะเป็นเหมือนกับว่าไปฟาร์มม่อนแล้วก็จะ drop ของตามปกติ เราลองมาดูกันหน่อยไหม ว่าของที่เขาให้มารอบนี้ มันมีอะไรดีๆบ้างการไปก็เหมือนเดิมเลย NPC กิจกรรม เราจะวาร์ปกันไปที่นั่น แต่ผมคิดว่าพักหลังเนี่ยมันน่าจะต้องมีของที่เหมือนกับว่า ให้กับผู้เล่นที่อยู่มานานแล้วอ่ะเพราะเกมนี้มันก็จะเข้าปีที่3แล้วเพราะฉะนั้นของถ้ายังเป็นของที่เป็นของขั้นแดงขั้น epic แบบนี้มันก็จะไม่ค่อยมีให้เห็น เพราะฉะนั้นการแลกมันก็จะเริ่มขยับมาเป็น step ของขั้นตำนาน ก็คือของสีทอง อย่างอันเนี้ย ควรแลกนะเป็นลำดับแรก แล้วหลังจากนั้นก็ลองเรียงลำดับตามความสำคัญดู ผมคิดว่าผมก็คงจะแลกทั้งหมดนี่แหละ เนี่ย คิดว่าแพทเนี้ยจำเป็นเกือบทั้งหมดเพราะอะไร เดี๋ยวมาดูกัน อัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมโชคลาภมหัศจรรย์ของโอเชอร์ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร อ๋อ ค่าใช้จ่ายในการอัปเกรดการฝึกฝนสันโดษ จะลดลง ไหน เราลองมาดูหน่อยไหม แต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปดูฝึกฝนสันโดษเนี่ยนานมากแล้วนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย ค่าใช้จ่ายในการอัปเกรดมันเท่าไหร่ คือมันใช้ประมาณ 10,000 หรือเปล่า มันก็เลยเหลือ 5K ผมไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันใช้เท่าไหร่นะ แล้วก็กิจกรรมต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ เนี่ย ฟังก์ชันใหม่ ฟังก์ชันนี้ดูหรูหราหมาเห่ามากทุกคน มันใช้ชื่อว่าฟ้าดินเป็นหนึ่ง ดูแล้วแบบเฮ้ยโคตรเท่อะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูข้อกำหนดของมันดีกว่า ว่ามันกำหนดอะไรไว้บ้าง การเข้ามามันจะอยู่ที่หัวข้อพิชิต แล้วก็ไปที่ฟ้าดินเป็นหนึ่ง นี่ทุกคน มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบ หยินหยางเหมือนหนังกำลังภายในอ่ะ แบบนั้นเลย โคตรแบบ feel โคตรดีอ่ะ แล้วการจะอัพเนี่ยมันจะแบ่งเป็น4ระดับ เนี่ยด้านบนเราสามารถที่จะดูได้ระดับที่1ระดับที่2ระดับที่3แล้วก็ระดับที่4ซึ่งแต่ละระดับเนี่ยเราสามารถที่จะอัพอันไหนก่อนก็ได้นะ ให้เราดูเป็นหลักๆอย่างแรกเลยก็คือ เราเล่นเป็นสายอะไร แล้วเราต้องการ status แบบไหน อันแรกเนี่ยเหมือนมันจะเน้นไปที่ความเสียหายการโจมตีพื้นฐาน ถ้าเราคลิกดูเราก็จะรู้ว่า ถ้าเราอัพเจ้าตัวเนี้ยเราจะได้ status อะไรบ้าง พอเราดูแล้วเนี่ยมันตรงกับสายที่เราเล่นไหม ถ้าตรงเราก็อัพเลย แต่ของผมเนี่ยผมอยากได้ อันนี้มากกว่า อย่างอันเนี้ยเห็นไหม พลังป้องกันอาคมเพิ่มสถานะอ่อนแรง คุณชอบไหมแบบเนี้ย เพิ่มโอกาส drop โชคดี แล้วทรัพยากรที่มีจำกัดของเราเนี่ย เราจำเป็นจะต้องเลือกนะ เราจะอัพสเปซสปะไม่ได้ สิ่งที่ผมต้องการเลยผมอยากได้อันเนี้ย เนี่ย critical เพราะว่าเวลาผมเจอศัตรูเนี่ย มันไม่ค่อยติด critical เท่าไหร่ และสิ่งที่ผมอยากจะได้มากก็คือเร่งเวลาเก็บรวบรวมแก่น <laughs> ด้วยความที่เราไม่มีสัตว์ทองอะเนาะ เราก็เลยต้องมาอัพอะไรพวกนี้แถมมันยังได้ EXP การล่าโจมตีกายภาพ นี่มันเข้ากับสายที่ผมเล่นพอดีเลยแล้วพอมองดูทรัพยากรเนี่ย มันใช้ของฟ้าทุกคนในช่วงเริ่มต้น ใครที่ ช่วงนั้นแบบของฟ้าจะเก็บไปทำไมตอนนี้ <laughs> คุณอาจจะมานั่งเสียดายแล้วนะเพราะมันแบบมีประโยชน์มากๆไหนลองอัพซิ นี่ไงอัพแล้วทุกคน อ๋อ มันสุ่มด้วยเหรอ แสดงว่า เลเวลเนี่ยมีการสุ่มนะ ไม่ใช่ว่าอัพแล้วจะติดเลเวล1ทีนี้เราก็ดูว่าโอกาสที่ธาตุไฟจะเข้าแทรกเนี่ยมันมีอยู่ 10% นั่นก็คือโอกาสที่จะอัพแล้วไม่สำเร็จก็จะคล้ายๆกับระบบฝึกฝนสันโดษนั่นแหละไหนลองอีกรอบสิ เลเวล3นี่ อีกรอบสิ โอ้โหกลับไปเลเวล1นี่ไงนี่คือสภาวะธาตุไฟเข้าแทรก โอ้ ตายเลยแบบเนี้ย เฮ้ย แล้วพอเกิดอาการธาตุไฟเข้าแทรกเราไม่สามารถที่จะอัพได้ในชั่วระยะเวลาหนึ่งด้วยนะ นี่ไงอีก59นาทีคุณค่อยกลับมาแวะอัพฟังก์ชันนี้ใหม่ โอ้โหแบบทำคือมากอะ มัน <laughs> เฮ้ยชอบระบบเนี้ยผมชอบมาก แล้วเฮ้ย แสดงว่าถ้าเกิดโอ้ อันเนี้ยธาตุไฟเข้าแทรกแต่อันอื่นยังสามารถอัพได้ตามปกติ ลองดูอีกอันหนึ่งไหม หลบหลีก critical แล้วก็โจมตีอาคมเพิ่มโอกาสทำให้ล้ม นี่เพิ่มโอกาสทำให้ล้มน่าจะเหมาะกับผมลองดู อ้าว <laughs> คืออะไรเนี่ย อุ้ย นี่ผมก็พยายามหาทรัพยากรที่มันหาง่ายที่สุดเพื่ออัพก่อนแล้วนะ ดูสิ นี่อันนี้ผมมีเยอะลองอันนี้ก็ได้ เพิ่มความเสียหายโจมตีพื้นฐาน นี่ไปเลเวล1ป้าทุกคนดูนะนี่ขนาดโอกาสสำเร็จ 70% มันยังอัพยากขนาดนี้ เลเวล2ไปต่อสิ เหลือ1ธาตุไฟเข้าแทรกแล้วทีนี้เราก็จะอัพอะไรไม่ได้ ลองอันนี้ดิ ปั๊บ เลเวล1ไปต่อสิ เลเวล2ของหมดลองอันนี้สิ ล้มเหลวเมื่อกี้ล้มเหลว3รอบเลยนะ ติดละ เลเวล1 ถ้าแบบเนี้ย เลเวลอะไรเลเวล3เราหยุดไว้ก่อนไหม หยุดไว้ก่อนประเดี๋ยวธาตุไฟเข้าแทรก นี่คือระบบที่เรียกว่าฟ้าดินเป็นหนึ่งแต่มันก็จะมีความพิเศษของมันอยู่ เหมือนกับว่าถ้าเราปลดล็อกพวกนี้ได้ทั้งหมดนะ เราก็จะสามารถเหมือนกับมาอัพ status ตรงนี้ได้ ตรงนี้เราลองมาดูที่เขากำหนดไว้ดีกว่า เนี่ยเหมือนเขาจะมีสอนอยู่ในสารานุกรมเราก็สามารถที่จะเลื่อนมาดูได้ เนี่ยเหมือนกับว่าเราต้องเปิดจุดทั้งหมดตรงนี้ แล้วมันก็จะมีให้เราเลื่อนขั้น เลื่อนขั้นนี่ เดี๋ยวนะผมเลื่อนมานิดนึง ปั๊บ นี่ มันก็จะมีให้เราเลื่อนขั้นเราก็สามารถที่จะ เลื่อนขั้นได้ตามปกติ แล้วก็ นี่ไง มันมีเปิดใช้ฟังก์ชันระบุคุณสมบัติเหมือนกับพวกอาวุธพวกยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆแล้วเราก็จะได้ตัวนี้มา เนี่ยเหมือนกับ status พิเศษ ซึ่งมันก็จะใช้ item พวกนี้ในการสุ่มหาโคตรเปลืองทุกคนไม่ใช่เปลืองธรรมดานะเปลืองมาก แล้ว NPC ที่ใช้สร้างของ item พวกนี้มันก็จะอยู่ที่ ปราสาทบิชอนอันนี้ลองไปดูกันได้ เนี่ย ไงปราสาทบิชอนปราสาทซาบัก มีหมดเลยแล้วก็ปราบปราม นี่ไงระบุคุณสมบัติ แสดงว่าสิ่งที่เราจะต้องมีคืออะไรพลังงาน เม็ดวิญญาณสวรรค์ เดี๋ยวทุกคนลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะ อัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ นี่เลย น่าจะเป็น อันเนี้ย หลังจากฟ้าดินเป็นหนึ่งแล้วก็จะมีเรื่องของเลส เขาเพิ่มเลสเข้ามาใหม่ แล้วไอ้เลสพวกเนี้ย ผมไม่รู้ว่าผมปลดล็อกทั้งหมดหรือยัง ลองดูซิ คุกปีศาจงู นี่ผมก็ยังไม่ได้ลงเลย นี่ไง อ้าวไม่ใช่อันนี้ เรด อ๋อเลส นี่ไง อันนี้เพิ่มเข้ามาใหม่ปีศาจโลหิตถือหอกเลเวล200คือ <laughs> น่าจะอีกยาวนานเลยกว่าที่จะได้ลงมัน อัปเดตเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเนี่ยเมื่อกี้เจ้าตัวนี้แหละ แฟชั่นใหม่ แฟชั่นเซตนี้ ผมบอกเลยว่าการกลับมาของผมครั้งนี้มันต้องไม่พลาดอย่างแน่นอนเราลองมาดูกันหน่อยไหมว่าเกมนี้มันยังสามารถที่จะแต่งตัวแล้วแบบ มีความสุขกับมันน่ะผมชอบ <laughs> คือ ระบบอะไรก็ไม่ค่อยจะตามเพื่อนทันนะแต่ระบบเนี้ยผมแซงหน้าเพื่อน เราลองมาดูชุดกันหน่อยละกันว่าชุดเนี้ยมันเป็นยังไง แต่ผมว่าโอเคเลยนะนี่คือเราจะเปลี่ยนจากทหาร นะเซตเดิมของผมก็คือชุดทหาร แล้วก็ชุดนี้เราจะเปลี่ยนไปเป็น ผมคิดว่ามันใส่แล้วเหมือนให้ความรู้สึกเหมือนกษัตริย์ เมืองเมืองนึง ที่แบบหลงยุคหลงสมัยมา แล้วผมคิดว่าผมจะใส่แบบไหนดีอ่ะ นี่ผมยังนึกไม่ออกเลย ชุดนี้ดีไหม เฮ้ยแต่ชุดนี้เหมือนให้ความรู้สึกเหมือนรปภ.เลย <laughs> ทุกคน มันไม่เหมือนแบบทหารเรือหรืออะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวนะ แล้วก็เราต้องไปใส่หมวกนะลองใส่หมวกซิ เราต้องใส่ให้มัน เข้ากันนี่ เป็นไง เฮ้ยเส้นนี้โอเคเลยนี่ดำทมิฬแบบเนี้ย แจ่มไหม แต่ผมว่าสีนี้สวยที่สุดแล้ว ที่เหลือเราอาจจะต้องเปลี่ยนอาวุธนิดนึง ผมใส่แล้วนะ แล้วก็เสื้อนี้ผมเลือกไปหรือยังเมื่อกี้ยังไม่เลือกผมว่าสีขาวไม่สวย สีดำคุมโทนมากกว่า นี่ มันไม่เชิงสีดำหรอกมันออกสีแบบ เทาๆผมชอบสีนี้ แล้วก็อาวุธผมคิดว่าอาวุธหอกเนี่ย มันไม่เข้ากับชุดเลย <laughs> นี่อันนี้ยิ่งเหมือนรปภ.เข้าไปใหญ่ถือตะบองเหล็กที่มีแสงวิบวับวิบวับ <laughs> นี่ของแท้เลยรปภ. <laughs> เฮ้ย หรือเราจะถือแบบนี้เท่ไหมลองไหม อ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะเห็นไหม นี่มันรปภ.ชัดๆเลยเนี่ยทุกคน เห็นไหมเนี่ย ผมว่าไม่เท่อะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนอาวุธดิ อาวุธเนี้ยเท่กว่า นะแล้วเราก็ต้องย้อมสีให้มันเป็นแบบสีโทนเดียวกัน นี่ อย่างนี้แหละ200ทอง เอา นี่แจ่มแล้วทุกคน หลังจากนั้นเราลองกดเข้าไปดูหน้าตัวละคร เป็นไงล่ะ โอ้โห นี่คือเซตรปภ.ของแท้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย